ที่สุดของสายเก๋ากับ วีโก้ สี่ประตูออโต้ โฟวิล ตัวท็อปสุด สวัสดีค่ะ จะเจอกับน้องสาวอีกแล้วนะคะ และที่นี่ค่ะ เสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้พบกับเจ้าคันนี้เลยค่ะ TOYOTA VIGO Double Cab นะคะ ออโต้ โฟวิล นะคะ เป็นเครื่อง สามพัน จี นั่นเองนะคะสำหรับราคานะคะ เบามากๆเลยค่ะ เพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แล้วยิ่งเป็นตัวท็อปสุดเป็นตัวหายากสุดๆค่ะ เดี๋ยวตามน้องสาวไปชมกันค่ะเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันก่อนนะคะสำหรับตัวรถตัวนี้เป็นสีดำนะคะ ตลอดทั้งคันเลยนะคะ มีการเก็บสีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีสะเก็ดหินใดๆเลย เรียกว่าเก็บงานมาเนียบมากๆเลยนะคะสำหรับไฟนะคะส่องให้เห็นไฟกันแบบชัดๆนิดนึงนะคะ ดวงไฟก็ยังเปล่งประกายนะคะ สีใสสามารถที่จะเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ได้เป็นอย่างดี และเพิ่มเติมตัวนี้เป็นโครเมียมให้ด้วยนะคะ ถัดไปด้านล่างตัวนี้ก็มากับนี่เลยค่ะนะคะ ตัวสปอตไลท์นั่นเองนะคะ ช่วยให้ทัศนียภาพในการขับขี่เพิ่มแสงสว่างมากยิ่งขึ้นนะคะ เลื่อนถัดมาอีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ มาพร้อมกับสกรูปนั่นเองนะคะเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ ไปเริ่มที่ล้อเลยดีกว่านะ ตัวนี้แต่งมาด้วยแม็กอย่างสวยเลยทีเดียวนะคะ เป็นแม็กสีทอง ที อี สามเจ็ด นะ ตัวนี้เป็นขอบล้อ สิบแปด นะคะ ให้สังเกตยางนิดนึงนะคะ ตัวนี้ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง ยางใหม่เลยทีเดียวนะคะ นี่เลย นะคะ เลื่อนถัดมาอีกนิดนึงนะคะสำหรับกระจกตัวกระจกมองข้างตัวนี้ติดรถมาเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ตัดกับสีตัวรถก็เรียกว่าสวยมากๆเลยสำหรับด้านข้างอีกตัวนี้ก็จะติดนะคะ เป็นตัวหนังสือ Hilux ดี โฟร์ ดี เครื่อง สามพัน นั่นเอง ตัวนี้เป็น โฟร์ wheel Gear Auto นะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง มือดึงเป็นโครเมียม และ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบันไดนะคะ ก็ช่วยให้ขึ้นลงรถก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวตามมาด้านหลังกันเลยดีกว่าค่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังก็นี่เลยนะคะ มีสีเดิมๆนะ ตัวนี้มีเก็บบ้างนะคะ ก็ไม่มีตำหนินะคะสำหรับด้านหลังปี สองพันสิบเอ็ด สวยขนาดนี้ก็เรียกว่าเลิศเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังมีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้มาให้พร้อมเลยนะคะสำหรับกล้องมองหลังด้านหลังก็ติดนะคะ ตัวหนังสือต่างๆนะ Toyota Hilux เป็นตัว G Vigo Champ มาพร้อมนะคะ ตัวมือดึงท้ายนะคะ ตัวเปิดท้ายตัวนี้ก็เป็นโครเมียมนะ ตัวนี้ไม่ได้มีการติดนอกนะคะ เป็นตัวติดรถมาเลยนะคะ พร้อมกับตัวกันชนท้ายนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเปิดดู liner นิดนึงนะคะ ให้ดูว่าเดิมขนาดไหนนะคะ นี่เลยนะคะ ให้ดูนะคะ ยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่นะคะ นอกจากภายนอกสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวน้องสาวพาไปชมด้านในกันบ้างดีกว่าสำหรับเครื่อง สามพัน ตัว G มีอะไรมาบ้างไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ก่อนที่จะไปออปชั่นนะ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถก็กว้างขวางนะ ดูสะอาดสะอ้าน เพราะว่ามาในโทนของสีเบจตัดกับตัวคอนโซลนะคะ ที่เป็นออกสีเทาอ่อนๆนะคะ ก็ลงตัวมากๆนะคะ ตัวเบาะนี้เดี๋ยวบอกนิดนึงนะคะ ตัวนี้เย็บใหม่มาให้เลยนะคะ ดูจากตะเข็บดูจากตัวเบาะนะคะ ตัวนี้ใหม่เอี่ยมเลยนะคะ ท่านได้ของใหม่ไปเลยนะคะ เน้นย้ำนะคะอ่ะทีนี้นอกจากภายในที่ดูสว่างแล้วเรามาเริ่มจากการดูออปชั่นต่างๆกันบ้างดีกว่า เริ่มที่แผงประตูกันนะ สำหรับแผงประตูนะคะ ตัวนี้กระจกก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ เป็นอัตโนมัติแต่ว่าประตูฝั่งคนขับนี่เป็นออโต้นะคะอ่ะเริ่มเข้าไปด้านในนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะว่าเราสตาร์ทด้วยกุญแจรีโมทนั่นเองนะจ๊ะ ตัวนี้กระจกก็สามารถที่จะพับนะคะ ไฟฟ้าได้นะคะ เลื่อนขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวบูทนะคะ ตัววัดรอบนั่นเองนะคะ ไปดูที่พวงมาลัยกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ให้มาพร้อมเลยนะคะ นี่เลยนะคะ สามารถที่จะปรับเสียงลดเสียงนะคะ มี speakerphone นะคะ แล้วก็ที่สำคัญอยากให้เห็นตัวนี้มาพร้อม cruise control นั่นเองนะคะ เลื่อนถัดไปที่หน้าจอกันต่อนะคะสำหรับหน้าจอตัวนี้จะเป็นแบบ touch screen นะคะ ก็ดูสวยนะ ดูลงตัวดูเรียบหรูตามแบบฉบับของ Toyota นั่นเองนะคะ เลื่อนถัดไปในส่วนของตัวเกียร์กันบ้าง เกียร์อย่างที่น้องสาวบอกนะ ตัวนี้เป็นรุ่นหายากแล้วท็อปสุดค่ะ เป็นเกียร์ออโต้โฟวินนั่นเองนะจ๊ะ หายากมากๆนะ ท่านใดที่สนใจก็รีบด่วนๆเลย และสำหรับนะคะตัวเบาะตัวนี้สามารถที่จะปรับนะคะไฟฟ้านะคะ ได้ถึง แปด ทิศทางเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวเบาะ มาดูเบาะด้านหลังกันบ้างนะคะ ก็อย่างที่บอกนะ ตัวนี้เย็บให้ใหม่นะคะ ท่านก็จะได้ของใหม่ไปเลยนะคะ เรียกว่าใหม่แกะกล่องเลยทีเดียวแหละนะคะสำหรับตัวเบาะนะคะ ก็ไปเริ่มใช้งานนับหนึ่งใหม่กันได้เลยนะคะสำหรับด้านหลังนะ ตัวนี้กว้างขวางอย่างที่บอกนะคะ ว่านั่งไม่ชันเข่านะคะ ระหว่างเบาะนั่งนะคะ คนนั่งหลังกับด้านหน้านี้ตัวนี้มีช่องว่างเยอะมากเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะนอกจากภายในสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ เรามาดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะคะสำหรับห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ส่องกันแบบว่าชัดๆกันไปเลยนะคะ ภายในก็ดูสะอาดเนาะไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มหรือจะมีน้ำมันอะไรหยดอยู่ภายในห้องเครื่องนะคะสำหรับรถปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ แล้วสภาพห้องเครื่องใหม่เอี่ยมขนาดนี้ถือว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะคะ ตัวนี้คานเดิมนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆ รูกลมต่างๆนะคะ หรือรหัสคานนะคะ ก็ยังอยู่ครบเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราถัดไปดูแก้มข้างกันบ้างดีกว่านะคะ อยากให้ดูน็อตนะคะ หรือแผ่นเพจต่างๆนะคะ ไม่มีรอยถอดหรือรอยขยับใดๆทั้งสิ้นนะคะ หรือซีลเดิมๆนะคะตากล้องเลื่อนไปที่ซีลนิดนึงนะคะ จะให้ดูว่านะคะ สภาพห้องเครื่องนี้เดิมมากๆเลยทีเดียวนะคะ ย้ายไปที่ด้านฝั่งอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะคะ อยากให้ดูแก้มข้างนะคะ ว่ารถเดิมนะคะ รูกลมเม็ดอาร์คต่างๆ ก็ยังคงรูปเดิมนะคะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะคะ ภายใต้รหัส หนึ่ง เค ดี นั่นเองก็เรียกว่าประหยัดน้ำมันสุดๆค่ะสำหรับนะคะ Toyota Vigo Double Cab คันนี้ค่ะ อยากเป็นเจ้าของเจ้า Toyota Vigo สี่ ประตูคันนี้กันแล้วใช่ไหมคะ น้องสาวย้ำสเปคกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เป็นเครื่อง สามพัน ตัว G Auto โฟวิล ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ราคาขายเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รีบโทรหาน้องสาวก่อนใครนะคะ เพื่อรับนะคะสิทธิพิเศษค่ะ ส่วนลดมูลค่า ห้าพัน บาทเลยทีเดียว และโปรโมชั่นอื่นๆ อีกมากมายนะคะ จะโทรหาน้องสาวหรือแอดไลน์ได้นะคะ ที่เบอร์ค่ะ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า เก้า เก้า ห้า ค่ะ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า เก้า เก้า ห้า ค่ะ และอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าน้องสาวจะมารีวิวรุ่นไหนให้ชมกัน สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ